ไข่เค็มยำปูม้าเพิ่มกุ้งสดเช่นกันค่ะปลาร้าทั้งสามยำใช่ไหมคะใช่ไหมลูก
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องอาริสา
ใช่ไหมคะกับใครคะ
channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมา
มากับใครลูก
ร้าน After ยำนะคะมาทานยำแซ่บๆกันที่ร้าน After ยำนะคะ
ใครอ่ะ คุณพ่อ คิวที่20 เฮียดิดสวัสดีค่ะ ลูกคิวที่20เฮียดิดนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะ23นะจ๊ะยำหมูยอนะคะยำไข่แดงเค็มและยำปูดำจัมโบ้ไม่ล้าทั้ง3ยำนะจ๊ะที่รักจ๋า เพิ่มอะไรคะ เพิ่ม3ชั้นอีก1ค่ะพี่กุ้ง ขนมจีนอีก1ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะคิวที่21คุณพระพันปีสวัสดีค่ะ คิวที่21คุณพระพันปีค่ะพระพันปีที่ไหนคะพระพันปี ถวายเดี๋ยวขออนุญาตถวายบังคมพระพันปีนะคะ พระชนมายุยิ่งยืนนานนะพระเพคะ ของพระพันปีเบื้องต้นมียำพระหมูยอไข่เค็มนะคะไม่ล้ายำพระคอหมูเปรี้ยวๆไม่ล้าเหมือนกันยำพระหอยแครงเผ็ดน้อยนะคะยำพระกุ้งสุกล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งนะคะเป็นทูโทนทั้งสองนะคะใส่พระพริกนิดเดียวนะคะขอพระพริกติดพระกะละมัง นะคะ วันนี้พระพันปีเล่นอยู่จังหวัดอะไรคะคณะของพระพันปี ออกกรุงเทพนั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะ โต๊ะที่8นะจ๊ะ เพิ่มเติมอะไรไหมคะพระพันปี ขนมจีนอีกหนึ่งค่ะ คิวที่22ค่ะสวัสดีคิวที่22นางงามบ้านแม่ปอลล่าสวัสดีค่ะ ชอบช้าใช้ชื่อในการประกวดว่าอะไรคะ ปอลล่าใช่ไหมคะนั่งโต๊ะที่6นะคะ วันนี้เป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสุกทูโทนยำปูม้าสุกใส่ปลาร้าทั้ง3ยำนางงามทานปลาร้าได้เนาะได้ค่ะ ยั่วยั่วใช่ไหมคะ ยั่วยั่วได้เลยค่ะ คอหมูทอดได้ค่ะ ที่เดียวนะทานที่ร้านเรียบร้อยจ้ะ นางงามนะคะ ได้เลยกลับบ้านมีเป็นยำกุ้งสุกนะจ๊ะที่รักจ๋า ได้ค่ะ ถ้าสมมติได้รับตำแหน่งแล้วนะคะสิ่งแรกอยากจะทำคืออะไรคะไม่ต้องคิดหรอกค่ะคิดว่าไม่น่าจะได้ เซลเล่น วันนี้มีความรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับการกินยำที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติให้มีบทบาททางสังคมขึ้นยังไงได้บ้างคะสำหรับคำถามในรอบนี้ ขอไปตอบในชั้นศาลขอบคุณค่ะกรรมการเชิญให้คะแนนค่ะ
ค่ะ กรรมการยกป้ายเลยนะคะ
ค่ะ
10 10 10 ค่ะ
10 10 10ค่ะ
10 10 10นี่ไม่ใช่นี่นะคะ ติดคุกไปเลยค่ะ 10 10 10
คิวที่23คุณไฮโซแชมป์สวัสดีค่ะคุณไฮโซแชมป์นั่งโต๊ะที่2นะจ๊ะคุณไฮโซแชมป์ยำไส้กรอกใส่ล้ายำหมูยอไข่เค็มไม่ล้ายำกุ้งสดทูโทนล้าและยำรวมเวอร์ไม่ล้านะจ๊ะที่รักษาเพิ่มเติมอะไรไหมคะมีกลับบ้านด้วย นะคะมีกลับบ้านเป็นยำไส้กรอกล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งไข่แดงเค็มล้าหนึ่งหอยยำคอหมู2นะคะเพิ่มไข่แดงเค็มทั้งคู่เป็นปลาร้าและก็ยำกุ้งสดทูโทนนะจ๊ะที่รักไม่เพิ่มอะไรนะคะขอบคุณมากค่ะ คิวที่24คุณตั้มสวัสดีค่ะคิวที่24คุณตั้มนั่งโต๊ะ24นะคะ ของคุณตั้มเบื้องต้นยำหมูยอไข่เค็มยำหอยแครงยำกุ้งสดยำปูม้าปลาร้าทุกยำเลยนะจ๊ะกลับบ้านคุณตั้มมียำไส้กรอกไม่ล้าบวกไข่แดงแล้วก็ยำกุ้งสุกเอ้ยโทษทีค่ะยำกุ้งสดเป็นปลาร้าคุณตั้มเพิ่มเติมอะไรไหมคะ ไม่เพิ่มนะคะ ไม่เพิ่มแล้วนะคะทวนออเดอร์มาทั้งหมดสำหรับรอบนี้นะคะ24โต๊ะประมาณ36ออเดอร์ค่ะลูกค้าค่ะใช้เวลาประมาณการอยู่ที่1ชั่วโมงครึ่งนะคะเวลาประมาณการ1ชั่วโมงครึ่ง
มันมีแต่ของ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Arisa Kayla Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน After ยำนะคะ มาทานยำแซ่บๆกันที่ร้าน After ยำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ เวลา 6:30 น.นะคะ บรรยากาศวันพุธนะคะ คนก็แน่นร้านนะคะ
ทวนออเดอร์มาทั้งหมดสำหรับรอบนี้นะคะใช้เวลาประมาณการ1ชั่วโมงครึ่งนะคะเต็มที่ไม่เกิน2ชั่วโมงอาจจะมี late บ้างเล็กน้อยนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบแรกค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบแรกค่ะอาฟเตอร์ยำพัทยานะคะเปิดให้บริการในเวลา 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราปรับเปลี่ยนจากวันที่10 20 และ 30 ของทุกเดือนมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงค่ะหากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยทางร้านขออนุญาตหยุดล่วงหน้า1วันและจะประกาศให้ทราบผ่านทางเพจอาฟเตอร์ยำนะคะลูกค้าสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางเพจอาฟเตอร์ยำได้เลยค่ะและในวันที่ 14 ถึง 19 เมษายนนี้นะคะอาฟเตอร์ยำขออนุญาตหยุดเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์และจะกลับมาเปิดให้บริการในวันที่ 20 เมษายนค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะอาฟเตอร์ยำจะเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยโดยนำภาชนะทั้งหมดใส่ในถุงในลักษณะนี้ระวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวพนักงานของเราจะคนจัดเก็บเองนะคะสำหรับในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอัตเรสค่ะขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและน้ำผลไม้สูตรคุณป้าทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะอาฟเตอร์ยำขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นมลหัวใจน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะลูกค้า แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่กลับบ้านสั่งกลับบ้านอย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่แจ๊
เดียวนะคะลูกค้าจ๋าข้อที่หนึ่งนะคะ ขอความกรุณาลูกค้าไม่หยิบของเองนะคะ ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของทางร้านนะคะเป็นคนหยิบของให้จะได้ไม่เกิดการผิดพลาด จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในการหยิบนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะซื้อ1กล่องนะคะหรือ 100 กล่องก็ตามนะคะลูกค้าจ๋าเช็คออเดอร์นะคะให้ครบก่อนออกจากร้านนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเปลืองน้ำมันนะคะกลับมารับของเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้ก็คือน้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ เรา ทำกันแบบ สดๆนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมะนาวนะคะน้ำปลาร้าแล้วก็พริกนะคะ
ข้อที่ 3 ค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อไม่เสียอรรถรสในการรอนะคะ เล่นเกมดื่มน้ำเย็นๆทานขนมอร่อยๆนะคะ ถ้าออเดอร์ของลูกค้าเสร็จแล้วเราจะประกาศเรียกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของทอดนะคะ ก็จะมีไก่ทอด หมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็คอหมูทอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่แตงก็ยำหมูยอกับหอยแครงนะคะ
อุ้ยทำไมวันนี้กระมังหนักๆอ่ะ กุ้งขอหมูหน่อยค่ะ ที่ไหนอ่ะ อืม
นี่นะคะบรรยากาศของทางร้านเวลา 6 โมงเย็นนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ เวลาประมาณ 6:35 น.ค่ะ วันนี้แจ๊ดไปดูมาแล้วทีวีดอก
อยู่ได้ที่ไหน
<laughs> ตลกมากเลย
อยู่ตอนไหน
ตอนที่ตามพ่อไอ้
ทางเงือก
นางเงือก
ไม่ หืม ทำไมอ่ะ
นี่นะคะ
เหรอ
น้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ
อ๋อมากินปู ไม่มีอะไร มันไซส์กี่ตัวโลอ่ะ เอามันเท่ากันหมดใช่ไหม มันตัวใหญ่อะมันหนักเนี่ยมันแน่น
นี่นะคะยำหมูยอไข่แดงเค็มนะคะ แล้วก็หอยแครงขอบคุณค่ะ
อันนี้กี่ชิ้น
ตอนนี้แม่แตงก็ยำ
ถ้ามันงั้นมันจะไม่ balance กันไง
ค่ะนี่นะคะยำ อะไรยำอะไร
ปูม้า
ปูม้านะคะ ตอนนี้แม่แตงก็ยำรวมเวอร์นะคะ ก็จะมีทุกอย่างในกะละมังนะคะ มีปูม้ามีกุ้งแล้วก็มีหอยแครง มีหลายอย่างค่ะ
บอกแล้วใช่ไหม ไม่บอกแล้วใช่ปะ
ยำรวมเวอร์ก็จานละ500 บาทนะคะ
จบ แล้วไปอันนี้ตัวไหนเมย์ อันนี้ตัวไหน22โอเค
นี่นะคะยำรวมเวอร์นะคะจานละ500 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุ้มนะพี่
คุ้มมากเลย
แค่มะนาวก็คุ้มแล้วค่ะ
ใช่ <laughs> มะนาวแพงมากค่ะ มะนาวตกลูกละ10 บาทแล้วนะคะตอนนี้
ใช่แค่มะนาวก็คุ้มแล้วพูดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ยำรวมเวอร์อีกจานหนึ่งนะคะ
อ๋อผิด อะไรเก็บไว้โต๊ะคิวที่4 cover อีกที่หนึ่งค่ะ
นี่นะคะยำรวมเวอร์คุ้มมากเลย
ใช่ค่ะเขากลับบ้าน พอตัวนี้กับ มี cover อีกที่หนึ่ง ยังไม่ได้สั่งใช่ไหม อันนี้ของโน13เอาเหรอเบอร์ถูกแล้วไปถูกแล้วเบอร์แล้ว <laughs> สมองถูกแล้วขอโทษ ฮัลโหลหมูยออยู่ไหน นี่อันนี้หมูยออยู่นี่
โอ้ พูดอะไรกัน
หมูยอ หอยแครงนี่กินนี้กลับบ้านเอาไปแล้วใช่ไหม
นี่นะคะยำรวมเวอร์นะคะจานละ500 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
หมูยอตัดแล้วใช่ไหม13 ไม่จัดกุ้งเหรอวันนี้
พี่ไอยำปูม้ากุ้งสดมันมีไหม
มีค่ะ
มีแค่นี้ใช่ป่ะโอเคครับ
ตอนนี้แม่แตงก็ยำ หอยแครงนะคะ หอยแครงกับ กุ้งนะคะ
อันนี้กลับบ้านละ กลับบ้าน มีหมูยอด้วยนะกลับบ้านหมูยอไข่เค็มไป Santa Claus is coming to town หมูยอไข่เค็มคุณสุดคุณของหมูยอเนี่ยค่ะ คุณซานตาคลอสมาบ่อยมากเลย
จริงเหรอคะ
เป็นครั้ง10 ครั้งแล้วมั้ง
คนไทยเหรอคะ
คนไทย หมูยอไข่เค็มยังไม่ได้น้ำยำใช่ไหม
วันนี้กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะวันนี้
จริงค่ะวันนี้กุ้งใหญ่
ใหญ่จริงๆค่ะ วันนี้ใครได้กินกุ้งคุ้มนะคะตัวใหญ่มากเลย
ปีนี้ลงมิสยูไหมคะ น่าจะลงนะ ยืนหนึ่งแน่ๆเลยถ้าลงอ่ะจับมืออ่ะต่อหน้าไฟเลยจับมือแน่นอนอ่ะตรงเนี้ย นี่แกน่ะลงไหมถ้าอย่างนั้น เอาเหรอ
ค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอาริสาเคล่า
ใช้เงินเยอะ
Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้
ถ่ายนะคะเนี่ยค่ะคนสวย
ทุกท่านได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พี่เอาลงนะ
เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ